สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มายามกรงเหล็กครับพี่น้อง แล้วก็มายามตะไคร้เรดาด้วย วันนี้จะได้กระแตกับนกหรือไม่ ไปดูกันเลยครับพี่น้อง ไปกันเลย ไปดูรังใดครับพี่น้อง โดนกระแตไหม ไปดูกัน จะมาไหมวันนี้ จะได้กี่แต้มไหม อ้าวโดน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  โดนโดน โดนเสยพี่น้องโดนเสย โอ้ ตัวใหญ่มากเลย ตัวผู้พี่น้องตัวผู้ อืมได้แต้มหนึ่งแล้วได้แต้มหนึ่ง ไปดูหลังที่สองครับพี่น้อง นี่ ได้แต้มหนึ่งแล้วไปต่อหลังที่สองครับพี่น้อง หลังที่สองโดนไหมไปลุ้นกันครับพี่น้อง หลังที่สองโดนโดนโดน อืม นี่โดนครับพี่น้องตัวใหญ่มากตายแล้ว ตัวผู้ครับพี่น้อง ตัวใหญ่มากเลยนี่ กระแตครับพี่น้อง โดนกระแตอีกแล้ว อืม ตัวใหญ่ตายแล้ว ตัวผู้ครับ อืมได้สองแต้มครับพี่น้อง มาดูรังที่สามพี่น้อง จะโดนกระแตหรือไม่ไปโดนเลยครับ ข้างเขาก็ยาวมาก ตรงนี้ครับพี่น้อง เอา มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้ว ทำไมตัวนี้ตัวเล็กมาก อ๋อตัวเล็กพี่น้อง ลูกกระแตครับพี่น้อง ตัวเล็กมากเลย แต้มนะ ลูกมันครับพี่น้อง ไปดูตะข่ายต่อครับพี่น้อง อืมตะข่ายพี่น้อง ใส่ตะข่ายอยู่หนองสาครับพี่น้องหนองปลา โดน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  นกอะไรวะ โดนครับพี่น้องโดนโดน อ๋อ นกกระยางขาวครับพี่น้องนกกระยางขาว เห็นไหมครับ นี่ครับพี่น้องตัวใหญ่มากเลย นกกระยางขาว นกตัวใหญ่มาก อืม ใหญ่มากเลยครับ วันนี้ได้สองแต้มสองเด้งครับพี่น้อง สองแต้มสองเด้งเลย กระแตก็ได้นกกระยางขาวก็ได้ครับพี่น้อง วันนี้มานครับพี่น้อง มานเหมือนเดิมครับ ได้สองเด้ง